มาอีกแล้วครับผมค่ำคืนนี้ วันนี้มีลูกยอนั่นเพื่อนนะได้ลูกยอมา แล้วก็มีมะยมครับมา รังสรรค์เมนูจะเป็นตำลูกยอครับใส่มะยมนะวันนี้ จะใส่เผ็ดๆสักหน่อยแต่ลูกสาวเล่นคุมกำเนิดครับลูกสาวว่าไม่เอาเผ็ด ใส่นิดเดียวพอพริกครับวันนี้ นะครับตำลูกยอกันดีกว่า เดี๋ยวนี้นะครับมะยมนะครับวันนี้มีมะยมแล้วก็ ลูกยอนะ วันนี้ผมจะไม่ใส่พริกนะเพื่อนๆใส่เป็นในนั้นครับพริกแห้งแน่น พริกป่นครับ นี่ครับ อร่อยมาก กระเทียม ลูกเดียวหัวเดียวพอ แล้วก็มะยมนะครับ ใส่ไปเลย พอ ตำแค่พอแหลกๆพอครับ แล้วก็ ลูกยอครับ ตำให้พอแหลกๆก่อนครับเดี๋ยวมาปรุงเอาเพราะว่าผมไม่มีโครกใหญ่เลยเพื่อนมีแต่โครกอันนี้ครับ โครกหินนะเขาเรียก มาได้แล้วนี้แหละ ตำให้มันแตกครับ มันเละมาก ตามได้ที่นะครับพอไม่นั่นแล้วนะพอแรกๆกันนะเพื่อน เดี๋ยวผมมาใส่ปรุงเลยเนี่ย นี่ครับพริกป่นครับ ใส่ไปเลย น้ำปลาร้าครับ มันก็สุดเท่านั้นแหละจานเอ้ย นี่ครับ เอาไม่ลง ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาเราไม่ต้องใส่ดีกว่า โอ้ดูสีเลยมาเลย มันก็สุดเท่านั้นแหละจานเอ้ย พอ หนักเลยจาน เสร็จแล้วนะครับตำลูกยอครับผมเมนูค่ำคืนนี้ครับผม ผมบอกเลย โคตรสุด บักย่างเสียบเลย เสียบคักเสียบเดี๋ยว